สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยว ญี่ปุ่นครับ โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดนะครับ เพื่อจะเดินเข้าไปชมด้านบนนะครับ และบันไดนี้นะครับ ก็จะเป็นเสาโทริอินะครับ สีแดง บรรยากาศญี่ปุ่นนะครับ แล้วแขวนด้วยระฆัง ระฆังหรือกระดิ่งครับมันก็ <laughs> และเล็กอยู่ครับ ยาวทอดไปยันข้างบนเลยครับ รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับเนี่ย เข้ามานี่ด้านบนก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับ เกจิอาจารย์ดัง หลายวัดนะครับ นี่ระดับเกจิทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยแต่ผมก็เจอเหมือนกันครับ วัดที่จังหวัดผม หลวงปู่หลิวก็มีครับ วัดไร่แตงทอง มาหมดครับ อาจารย์ดังๆ เกจิดังๆนี่เยอะ นี่ก็จะเป็น ด้านนอกโบสถ์นะครับ ภายนอก เดี๋ยว เดินชมภายนอกก่อนครับ นี่พระ มีภาษาจีนอยู่ข้างหลังเป็นพระเหมือน ที่ประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ บ่อน้ำพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับด้านใน นี่ก็จะเป็น พระประธานมั้งครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับหรือสารีริกธาตุหรือเปล่าครับ ปิดทองเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันบ้างครับ นี่ครับมีด้วยครับ ญี่ปุ่นไหมครับ ซากุระครับ มีต้นซากุระด้วย ผมก็ยังไม่เคยไปญี่ปุ่นนะครับ ดูบรรยากาศกันครับดูวิวก่อนครับดู ว่ามันเหมือนญี่ปุ่นหรือเปล่าครับวัดในญี่ปุ่น นี่จะเป็น ซุ้มนะครับโทริครับ นี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย เหมือนญี่ปุ่นกันเปล่าครับดีถ้า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมไม่เคยไปแต่ว่า ถ้าใครรู้ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนแล้วใครเคยไปนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์มาคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับว่ามันเหมือนหรือเปล่าญี่ปุ่นครับเนี่ยผมก็ไม่เคยไปนะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อเสือดำ จอมขมังเวทนะครับ ในตำนาน นี่จะเป็น ป้ายบอกทางนะครับภาษาญี่ปุ่นด้วยและภาษาไทยด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอไฮโยโกไซมัส ไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ